ครับสวัสดีครับสวัสดี มามามา สวัสดีครับผมอันนี้ก็จะมารับ วันนี้ ช่องวิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์ วันนี้ก็จะมารับน้องนะครับผม น้องเห็นผมก็ดีใจเลยนะครับมารับเลย น้องเห็นผมก็ เหมือนน้องดีใจ นะครับผมวันนี้ก็ผมจะ มารับน้องนะครับไปอยู่ด้วยมาไปมามา มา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  รับไปอยู่บ้านไปอยู่กับสามทองนะครับ น้องเริ่มอ้วนแล้วนะครับตั้งแต่ผอมๆวันนั้นนะครับผมตั้งแต่ผอมๆวันนั้น มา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  มา เอก มามา นี่นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับพี่ยอดรักนะครับผมมาพี่ยอดรักก็ตกมัน นะครับผมมาดูพี่ยอดรัก นะครับผมพี่ยอดรักก็ตกมัน อันนี้ก็น้องก็อ้วนแล้วนะครับผมอ้วนแล้ว เราก็จะ พาน้องไปอยู่ด้วยแล้วก็รักษาน้องนะครับผมรักษา นะครับผม ให้ชีวิตใหม่น้องนะครับผมให้ชีวิตใหม่น้อง เอก เอก อ้วนแล้ว เอาเชือกมา
เชือก
เอาขึ้นรถ ขึ้นรถไปนี่มาวิ่งตามเลยเห็นวิ่งตามเลยนี่
เชือกแบบไหนเชือกเนาะ
ละอ่ะตัวเล็กนั่นดิ พี่ไทย
ฮะ
อ่ะเขากินอ่ะ
เขากินอ่ะ
น่าเขาแว่งทีดิ
นั่นดิกูปากกี้เลยครับพี่
จอได้กี่
เอาไปที่เรืออยู่ทางหน้า
โอ้ไป เอ้าเป็นอะไรนี่ ตัวเดียวบ่นี่ โอ้เนาะ มามามา โอ้ เอาตัวเล็กนี้ไปด้วย นี่ เอาตอนแรกว่าจะเอาไปแค่ตัวเดียวนะครับผม เห็นตัวเล็กมามามา โอ้โหผอมมากโอ้โห ผอมมากมีเป็นแผลนะครับดู แผล มีแต่แผลเลย โอ้ มามามา นี่ก็เราก็มา เยี่ยมพี่พลายยอดรักนะครับผมพี่พลายยอดรักก็ตกมัน แล้วก็มารับน้องด้วยนะครับผม มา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  มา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 นี่มา มามาเขาเห็นผมเขาก็ จำได้เลยนะครับผมจำได้เลย นะครับผมจำได้เขาก็มารับเลย มามา มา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  มา นี่พาขึ้นรถนะครับผม วันนี้มารับนะครับผมไปอยู่บ้านนะครับผม มา มามามา อันนี้ก็พี่พายยอดรักนะครับผม ตกมันนะครับผมตกมัน ตกมัน มามา นี่ มามาเดี๋ยวจะพาไปอยู่บ้านจะเลี้ยงให้อ้วนๆ อันนั้นลองแล้วนู่น มามา ก็เห็นน้องนะครับตอนที่ผมอยู่นะครับน้องผม นี่นะครับผมตอนนี้เริ่มอ้วนแล้วนะครับผม น้องผม ตอนนี้เริ่มอ้วนแล้วนะครับผมก็จะ วันนี้ก็เลย อยากจะมารับน้องไปอยู่ด้วยนะครับผม อยากจะมารับน้องเห็นสงสารนะครับผม ก็ ผอมเหมือนตอนผมไปรับออมทอง นะครับผมออมทองดาวทองนะครับ อันนี้ผมก็ คิดว่า เขาก็ต้อง อยากให้ชีวิตใหม่นะครับผม เหมือนผมสัญญากับเขาไว้แล้วนะครับผม อยากให้ชีวิตใหม่นะครับผม ตอนแรกว่าจะเอาไปแค่ ตัวเดียวนะครับผม ก็เห็นตัวเล็กอีกนะครับผม ตัวเล็กนู่นอยู่บนรถ เดี๋ยวจับ ตัวนี้ก่อนก็จะให้ควานเอก นะครับผมควานเอก จับขึ้นรถนะครับผม ไปอยู่ด้วยนะครับผม อุ้ย
กัดไหม
ไม่กัด
ไม่ได้แต่ว่า
<laughs> บ้านเราข้าวเยอะ เราจะเลี้ยงไหม ดูคัดเอง <laughs> อะไรมันรวมนั่นน่ะ
ไม่เนาะ
จับเลยอุ้มเลย
เดี๋ยว
ไม่เอาตัวเล็กกันไปด้วยเนาะ สงสารเนาะ ตัวเล็กอยู่นู่นครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็เห็นเขานะครับผม เมื่อกี้เดินไปเขาวิ่งหาเลยนะฮะวิ่งตามเลย
กัดไหม
โอเค ไป โอเคควานเอกขึ้น บนรถนะครับผม
ตรงนี้มัดก่อน
<laughs> นู่นก็เบียดตัวนู้นก็เป็นแผลนู่นโอ้โหเป็นแผลโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรา จะไปพาน้องไป อยู่บ้านนะครับผม พี่พายยศรักไปก่อนเดี๋ยวมาใหม่นะครับพี่พายยศรัก
ไป
ครับถึงก็ถึงแล้วนะครับผม
มา
<laughs> เขาชื่ออะไรนะ FC เขาตั้งไว้วันนั้นนะ
อะไรลืมอยู่เลยทองอยู่
<laughs> อะไรทอง
ทองมันกัดอยู่เลย
ทองอะไรนี่ ฮะ
ฮะ
โอ้
มัดก่อนหาเชือกมามัด ไม่ได้เดี๋ยวน้องหาย
นู่น
น้องยังไม่รู้จักบ้าน
อันนี้มีแผลนะ มาถึงแล้วนะครับผม อู้ หายามารักษาก่อน พอมากเลยนะครับผมมีแต่ซี่โครงนะครับผม มา เอ้ยเอามานี่
มาตู้ เอ๊ะ เอ๊ะจอบอยสุดเลย
วับไอ้ สงสารนะครับผมตอนแรกว่าจะเอามาแค่ตัวเดียวนะครับ ตอนแรกว่าจะเอามาแค่ตัวเดียว
แอลจอจูนานี่
มาจากบ้านพี่เมา
มันเป็นอะไร
โอ้ตอนแรกมันจะตายแล้วได้โลหนึ่ง พวกผมไปอยู่ได้ข้าวกิน
ไอ้แรกมือดงเลยนะแม่ ไอ้โค้งข้างนะ จะตายแล้วเนาะอีกเนาะ เนี่ยพวก
แล้วพี่หมอไม่ให้มันกินหรือบ้างหมอ
ตอนนี้พวกผมไป ก็เลยฟื้นหน่อย มานี่ มา
เออมา กลัวเจ้าถิ่นครับ
กลัว
นี่ นางสะอาดหน่อยเนาะ
<laughs> นู่นอันนี้มีแผลนี่เดี๋ยวเอายามาเอายาช้าง ทา ก็มีข้าวนะครับเดี๋ยวไปซื้อ หัวอาหาร
เคารพ
คลุกข้าวก่อนอีก โอ้หิวเลย ดูมาเลยก็หิวเลยโอ้โห อันนี้ชื่ออะไรครับยังไม่ตั้งชื่อครับผม หางดอกหางดอกด้วยหางดอก หางดอก ตัวดำหางดอก อันนี้เราเอามาเลี้ยงนะครับผมเราก็คือเราสงสารนะครับผมก็คือ เราเห็นเขาผอมเนาะควานเอก
ครับ
ตอนนั้นเขาเดินไปนะครับเขากินน้ำเยี่ยวช้างนะครับผม เดินไปแล้วก็เวลาเขาถ่ายก็ถ่ายไม่ออกเพราะว่าเขาไม่มีอะไร ในท้องเลยเขาผอมมากนะตอนนี้เขาเริ่มอ้วนแล้วนะครับผมตัวนี้เริ่มอ้วนแล้วดูแววตาของเขานะครับผม
เริ่มมีเนื้อเริ่มมีขนขึ้นมาแล้วครับ
เริ่มมีเนื้อนะครับผม รอดแล้วนะครับก็เขาเหมือนเขาจะตายแล้วนะครับผมเหมือนแบบ ผอมมากนะครับผมผอมมาก นะครับผมนะตอนแรกว่าจะเอามาแค่ตัวเดียวนะครับผมก็มาเห็นตัวนี้นะครับตัวนี้อีกนะครับก็น่าสงสารนะครับผม โอ้หิวแล้วหิวแล้ว เดี๋ยวผมก็จะ ตักข้าวนะครับผม ให้ควานเอก ตักข้าวให้น้องกินนะครับผม นี่นะครับผมก็หิวเลยนะครับผม มาถึง นะครับผม เห็นข้าวไม่ได้เลยหิวนะครับผมต้องกินไว้ก่อนนะครับผมกิน เพื่อความอยู่รอดเนาะ อันนี้เราก็จะขอ รับมาเลี้ยงนะครับแค่เอา2ตัวพอเนาะควานเอก
ตัวพอครับ
2ตัวพอนะครับผม
เดี๋ยวให้เขาสมบูรณ์เดี๋ยวเราเอาไปทำมันครับ
ให้เขาสมบูรณ์อันนี้ตัวเมีย
ตัวเมียครับ
ตัวนั้นตัวผู้ใช่ไหม ดูดิ
นี่ตัวผู้ครับ
ตัวดำตัวผู้อันนี้ตัวเมียนะครับผม ตอนแรกว่าจะไปเอาแค่ตัวเดียวนะครับผมอันนั้นเห็นน้องมีแผล เอกมียาไหม ยาล้างแผลนะ อยู่ที่ไหน
อยู่ในกล่องไม่ใช่ไปลงไปนู่นหมดมั้ง
อยู่ไหน
ในบ้านน้อยนะ
อ๋อ โอเค นะครับผม หมดแล้ว เนาะ ตอนนี้ก็หิวเลยนะครับผมเรายังไม่ได้ฟังชื่อนะครับผม ก็อยากจะให้ชีวิตเขาใหม่นะครับผม ยานี่น้อง มา รู้แล้วหิวมา อย่ากวนน้อง ให้น้องกินบ้างเดี๋ยวให้กินใหม่ เพราะว่าข้าวหมดนะครับผมข้าวหมด เดี๋ยวให้กินใหม่นะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ฝากติดตามให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมเราก็จะ ดูแลเขาให้ดีที่สุดนะครับผมดูแลเขานะครับให้ชีวิตใหม่ของเขานะครับผมเขาก็ รอดตายมานะครับผมตอนแรกก็ผอมๆนะครับผมโอเคนะครับ สวัสดีครับ